ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกท่านวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็มีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์ในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันขึ้นกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและชาวกะเหรี่ยงอีกแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ในพื้นที่กองสกายและในพื้นที่กระเมียวนะครับก็มาลงมาทางเยอูนะครับก็เริ่มมีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับเพราะว่าเกิดขึ้นอย่างหนักเลยวันนี้เพราะว่าฝ่ายพวกกบฏมันอะไรผู้ก่อการร้ายเปิดสงครามอย่างหนักนะครับฝ่ายพวกกบฏมันอะไรผู้ก่อการร้ายนะครับก็ได้เปิดสงครามกับพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ และพี่น้องที่ลุกขึ้นมาต่อต้านกับลงมาในพื้นที่กองสกายและเลยพวกกบฏเมืองออนไลน์นะครับพยายามขนขบวนรถและรถบรรทุกนะครับมีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนค่อยหลักยิงด้วยสไนเปอร์และ ปืนไรเพนนะครับก็พยายามยิงพวกกบฏเมืองออนไลน์ที่กำลังเดินทางเข้ามาตามวนถนนนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้หลักระเบิดเอาไว้มีการวางทุ่นระเบิดเป็นจำนวนมากเพราะว่าพวกกบฏเมืองออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนะครับก็มาถึงจุดที่กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน หลักทุ่นระเบิดไว้นะครับถ้ามาถึงจุดนั้นแล้วก็มีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่ได้ลึงฉายระเบิดและทำให้รถของพวกกบฏเมืองออนไลน์ระเบิดนะครับเสียหายสามคันและทำให้พวกกบฏเมืองออนไลน์ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในวันนี้ แล้วฝ่ายพวกกบฏเมืองออนไลน์นะครับไม่พอใจพยายามที่จะขนเฮลิคอปเตอร์และทางเครื่องบินรบนะครับเข้ามารบช่วยกองกำลังทหารของเขานะครับก็เป็นกองทัพของทหารพม่านะครับที่ได้มีการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ หรือพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับและฝ่ายพวกกบฏเมืองออนไลน์ก็พยายามที่จะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องมีการเสริมกำลังเข้ามาตามภาคพื้นดินและทางเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์นะครับก็มีทางขบวนรถนะครับก็ ให้พวกกบฏเมืองออนไลน์นั้นอยู่อยู่ในระหว่างตึงเครียดอย่างหนักนะครับเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏเมืองออนไลน์ขอเจรจาหลายๆกองกำลังและหลายๆกลุ่มนะครับที่ ผู้ติดอาวุธสิบกลุ่มในประเทศนะครับไม่มีใครเข้าร่วม การเจรจาและพูดคุยแต่อย่างใดนะครับกลายเป็นปฏิเสธไปทั้งหมดนะครับทุกกลุ่มนั้นไม่ยอมพูดเจรจานะครับไม่ว่า ขาง เค ไอ เอ และกองกำลัง เอ เอ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ นะครับ เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ นะครับพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับแล้วมาทางพี่น้องมอญนะครับปฏิเสธทั้งหมดไม่ยอมเข้าพูดคุยเจรจากับพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายแล้วพวกกบฏมินอ่องหล่ายก็ตึงเครียดอย่างหนักนะครับพยายามเสริมกำลังเข้ามาตามภาคพื้นดินและมาตามพรมแดนหรือ ใช้เฮลิคอปเตอร์มาทิ้งระเบิดใส่พี่น้องประชาชนทำให้อุโมงค์ที่พี่น้องประชาชนไปหลบซ่อนนะครับก็ถล่มใส่พี่น้องประชาชนนะครับเสียชีวิตไปอีกกี่คนได้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับในวันนี้ฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายนั้นพยายามทุกวิธีทางนะครับที่จะปราบปรามและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือสายพันธุ์ตนเองที่ขึ้นมา จับอาวุธสู้กับพวกมันนะครับนี่ครับการกระทำของพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายวางแผนที่จะจับผู้นำของกองกำลังกลุ่มต่างๆนะครับ ทำเป็นเจรจาพูดคุยนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายนะครับมีการเสียชีวิตอย่างหนักนะครับที่หนีออกจากกลุ่มไปมอบอาวุธกับกลุ่มกองกำลังต่างๆก็มีนะครับถึงมาในวันนี้ฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายก็ไม่พอใจนะครับอยู่ฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายที่เป็นจ่าหรือผู้พันนั้นตึงเครียดอย่างหนักนะครับในวันนี้เพราะว่าวางแผนที่จะจับผู้นำของกองกำลังต่างๆที่ติดอาวุธในประเทศไม่ได้กลายเป็นปฏิเสธไปทั้งหมดนะครับถึงมาในวันนี้ก็ฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายก็ไล่เสริมกำลังขึ้นไปทุกภาคทุกรัฐนะครับ ก็ไล่ทิ้งระเบิดลงมาทางเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินรบนะครับก็มีการวางแผนหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ปลอมตัวเป็นกลุ่มกองกำลังต่างๆนะครับก็ได้ถูกสังหารไปเป็นจำนวนมากนะครับฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายนะครับแถมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของพวกกบฏมินอ่องหล่ายเลยนะครับ ก็มีการวางแผนที่จะเข้าไปจับกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและกลุ่มพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับตามพรมแดนต่างๆที่วางแผนเข้ามานะครับในวันนี้ก็มาถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนหลักยิงและเล่นงานตามถนนทำให้พวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ได้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างตึงเครียดอย่างหนักนะครับตอนนี้ในพื้นที่สกายนะครับลงมาทางพะโคลงมารัตรินและลงมามาเกียวนะครับเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายที่ไล่เสริมกำลังลงมาตรงนั้นนะครับวางแผนที่จะทิ้งระเบิดและจะยิงระเบิดลูกหนักไปที่ไกลนะครับแต่กลายเป็นอาวุธเสียไปก่อนนะครับมาในวันนี้อาวุธก็ไม่ทำงานทำให้ฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายหรือผู้พันนั้นเสียใจอย่างหนักและพร้อมกันเสริมกำลังเข้ามาตามภาคพื้นดินนะครับที่จะเข้ามายึดฐานของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและหมู่บ้านของชาวบ้านนะครับ ในเวลา สิบสองนาฬิกานะครับก็มีที่หมู่บ้านของเมจีนะครับมีฝ่ายพวกกบฏมือออนไลน์มาถูกหลักระเบิดของกองกำลัง พี ดี เอฟ เช่นกันนะครับก็ได้มีการดึงสายระเบิดทำให้พวกกบฏมือออนไลน์ผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตไปสิบรายและมีการบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏมือออนไลน์ไล่ทำตามความสั่งของนายพลของพวกเขานะครับที่จะพยายามเข้ามาตามภาคพื้นดินถึงในพื้นที่กลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่สามารถเข้าได้ก็ได้ถูกดักระเบิดไปก่อนนะครับในวันนี้ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้ตึงกำลังกันและยิงอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ และฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็วางกลุ่มกองกำลังต่างๆตามพรมแดนนะครับตามภาคพื้นดินที่จะเข้าไปจับกลุ่มหรือปะทะกับพวกกบฏเมื่อไหร่ผู้ก่อการร้ายที่ไล่บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับลงมาในพื้นที่เยอูนะครับในหมู่บ้านเยอูก็มีพวกกบฏเมื่อไหร่ผู้ก่อการร้ายไปเผาบ้านชาวบ้านนะครับก็ยิงระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านในเยอูนะครับทำให้ผู้สูงอายุนะครับอายุหกสิบกว่าปีได้เสียชีวิตเพราะว่าถูกลูกระเบิดใหญ่ของพวกกบฏเมืองออนไลน์ที่ยิงลงมาจากภูเขานะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากได้หนีออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏเมืองออนไลน์ยิงไปทุกทิศทุกทางและยิงไปอย่างมั่วซั่วและทั่วไปนะครับทำตามอำเภอใจของพวกเขานะครับไม่ว่าสัตว์เลี้ยงหรือหมูต่างๆนะครับงัวก็เสียหายไปเป็นจำนวนมากนะครับก็เสียไปสิบตัวนะครับงัวในวันนี้เพราะว่าในพื้นที่ของเยอูนั้นมีพวกกบฏเมืองหลายผู้ก่อการร้ายมาล้อมหมู่บ้านทั้งหมดนะครับก็เข้าไปรังแกพี่น้องประชาชนกล่าวหาพี่น้องประชาชนให้ข่าวกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับถึงจะจับกลุ่ม พี ดี เอฟ ไม่ได้นะครับพวกกบฏเมืองออนไลน์ก็ตึงเครียดอย่างหนักนะครับแล้วยิงพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นหมอหรือเป็นครูนะครับยิงเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับในวันนี้ที่ได้รับบาดเจ็บก็เช่นกันนะครับไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับนี่ครับการกระทำกับพวกกบฏเป็นอะไรผู้ก่อการร้ายเข้าไปรังแกพี่น้องประชาชนตามลำที่มีในหมู่บ้านนะครับไม่รู้อินีหนอนะครับก็ถือว่าฝ่ายพวกกบฏมันออนไลน์นั้นละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่องนะครับครับเรามาที่รัฐกระดิ่งแดงนะครับที่ในพื้นที่รัฐกยาก็ได้มีพวกกบฏมันออนไลน์ผู้ก่อการร้ายเสริมขบวนรถเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกระดิ่งแดงนะครับ รถบรรทุกสี่คันนะครับก็ได้ถูกทุ่นระเบิดของกองกำลังกะเหรี่ยงแรงดักไว้นะครับก็มาถึงจุดนั้นก็มีฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงแรงใช้อาวุธปืนยิงทุ่นระเบิดระเบิดใส่รถของพวกกบฏมาลายผู้ก่อการร้ายเสียหายไปทั้งหมดสี่คันนะครับก็ทำให้ฝ่ายพวกกบฏมาลายผู้ก่อการร้ายได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับกองกำลัง เค เอ และ เค เอ็น ดี เอฟ นะครับก็ได้มีการวางกำลังเป็นจำนวนมากและมีการ ได้รับรบกับพวกกบฏมินออนไลน์นะครับก็ฝ่ายพวกกบฏมินออนไลน์ก็ยิงอาวุธหนักและยิงลงมาทางเฮลิคอปเตอร์ช่วยทหารของทหารพม่านะครับที่จะหวังเข้าไปในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และ เค เอ นั้นนะครับก็มีฝ่ายเฮลิคอปเตอร์มายิงช่วยสามลำนะครับก็ทำให้ฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปสองรายนะครับวันนี้เพราะว่าฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงแดงได้แยกกลุ่มกันนะครับก็มีการวางกองกำลังรอบไว้ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนะครับไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงได้นะครับ นักกะเหรี่ยงที่มีนรัตยานะครับก็ได้มีการเกิดการปะทะกันกับพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายสี่ห้าวันติดกันแล้วนะครับถึงมาในวันนี้ก็ยังมีการตึงกำลังกันอยู่นะครับฝ่ายพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงนะครับก็ได้อพยพออกจากบ้านนะครับเพราะว่าได้เกิดสงครามและการปะทะกันก็ได้มีฝ่ายกองทัพพม่าเสริมขบวนรถเข้ามาในพื้นที่นะครับก็ได้มีการหลบหนีออกจากหมู่บ้านกันไปอยู่ตามป่าตามเขานะครับภาคเหนือของรัฐฉานนะครับก็ได้มีกองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค ไอ เอ นะครับช่วยกันถล่มทหารพม่านะครับเสีย ไปสามรายนะครับในวันนี้เพราะว่ามีการปะทะกันที่รัฐฉานนะครับเพราะว่าทหารพม่าเสริมกำลังเข้ามาในจังหวัดลาเชียวนะครับก็มีการวางทุ่นระเบิดเช่นกันนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลัง เค ไอ เอ เข้ามาช่วยกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่เข้ามาสอนการและถอนทหารใน เค ไอ เอ นั้นนะครับก็มีการวางแผนที่จะยิงทหารพม่าด้วยรถโตโยต้าจีลำจีประตูนะครับก็ได้เกิดการยิงกันขึ้นทำให้พวกกบฏเมืองออนไลน์เสียชีวิตไปหกรายนะครับเมื่อฝ่ายกองกำลัง เค ไอ เอ และกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับไม่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายซุ่มโจมตีและดักระเบิดนะครับค่อยวางแผนอยู่ตลอดเส้นทางนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศพม่าผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ